วันนี้มีพริกมีทุกอย่างที่ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับ Papapha ยำสูตรสลามยำสูตรสลามของเราวันนี้นะคะ จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างรับรองเด็ดอย่างแน่นอน เลือกมาแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาถึงอุปกรณ์ที่1กันเลยนะนี่ค่ะพี่พาหนูชื่อปายนะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสลามรวมมิตรค่ะ ชื่อสูตรว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ อุปกรณ์ที่1ของเรานั่นก็คือชีสอุ้ยลืมเอาชีสออกมาเดี๋ยวจะเอาชีสให้ดูเกดอ่ะเขาชอบกินชีสใช่ไหมเขาก็เลยให้เราอ่ะซื้อชีสมาให้ซึ่งแพงมากทุกคนเขาจะมากินกับขนมปัง แล้วเราก็ไม่รู้ว่าชีสต้องเก็บรักษาแบบไหน แทนที่เราจะแบ่งอ่ะนึกออกไหมชีสขึ้นราหมดเลยทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องเลือกตรงข้างล่างๆที่มันยังไม่ขึ้นราเนาะแล้วก็จะทิ้งเลยเสียดายมากหลายบาทมากๆจะบอกเลยนะคะถุงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะคัดแค่บางส่วนมาเนาะขอบคุณค่ะพี่พาที่เลือกหนูนะคะ หนูชื่อหวายค่ะแหม ขอบคุณเก่ง วันนี้จะมาแชร์สูตรยำสลามรวมมิตรค่ะ ชื่อสูตรว่ามันไม่ใช่สลามอ่ะ <laughs> เพราะว่าวันนี้เป็นอะไรรู้ไหมคะไม่ใช่เจว่านหางจระเข้อีกต่อไปค่ะ มันก็คือหางจระเข้สดๆเลยงำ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 หนึ่งแท่งนะคะหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาปลอกแล้วเราก็จะมาหั่นเราจะเอาความแบบอะไรนะเหม็นๆออกไปก่อน จะเหลือแต่ความสดใสสดใสวุ้นๆน่ารักอะไรเงี้ยไม่รู้จะทำออกมาเป็นไงอ่ะตื่นเต้นมากๆเลยนะ ดีๆอย่างเงี้ยดี อุปกรณ์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อหญิงนะคะ จะมาแชร์สูตรสลามยำรวมมิตรชื่อว่าข้าวโพดทอดค่ะ แค่ชื่อก็น้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคะ อุปกรณ์ที่3ของเรา นั่นก็คือน้ำมันพืชนั่นเองนะคะ ตาพึ่งด้วยนะ น้ำมันพืชค่ะรับรองสูตรนี้ต้องนัวแน่ๆเลยค่ะทุกคน อุปกรณ์ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะพี่พาจะมาแชร์สูตรสลาม ชื่อสูตรว่ามุ้งมิ้ง มุ้งมิ้งมิ้งค่ะ มุ้งมิ้งฟุ้งฟิงหรือเปล่า มุ้งมิ้งมิ้งค่ะ <laughs> มุ้งมิ้งมิ้งค่ะ โอเค น้องกิ่งนะคะ อุปกรณ์ที่4ของเรานั่นก็คือเบกกิ้งโซดาค่ะ นี่เบกกิ้งโซดานะคะ อุปกรณ์สุดท้ายของเราวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่พาแชร์สูตรยำสลามจ้าชื่อแยมนะคะ อุปกรณ์ที่5ของเรานั่นก็คือพริกป่น แต่วันนี้เราจะใช้พริกป่นเกาหลีนะคะ เพราะว่าพี่พาซื้อมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยค่ะ มันเหมือนแบบมันไม่เผ็ดอะนึกออกว่ามันเป็นเหมือนใส่ในพิซซ่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ เอามาทำสลามซะเลยพร้อมแล้ววันนี้กาวที่เราใช้ก็คือกาวน้ำใสนั่นเอง แล้ววันนี้สีเราจะเอาสีอะไร เราอยากได้สีอะไรพี่พาสี เอาสีแดง <laughs> แดงเหรอส้มก็ได้แดงก็ได้ อะไรก็ได้ทาดา ว้าได้สีเหลืองโอเคได้อยู่ก็เหมือนแบบชีสอยู่ค่ะพี่พาลัดลัดลัดโอเคถ้ายังไงพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยนะทุกคน Papapha ต้องมาเลือกชีสกันก่อนนะเดี๋ยวขอเอาตรงดีๆนะมันเหมือนผักขมเลยอยู่ข้างในชีสอะ <laughs> คือปกติชอบกินผักขมไหม ผักขมกับชีสอ๋อทุกคนมันมีกลิ่นด้วยอ่ะ ชีสอะไรก็ได้นะคะไหนดูสิ อ๋อมันเป็นเหมือนนมนั่นแหละ มันเป็นเหมือนนมทุกคน เปิดถุงก็กว้างหน่อย ด้านล่างนี่ไม่เป็นด้านล่างเนี่ยไม่เป็นเท่าไหร่ โอเคนี่ได้แล้วนะคะ นี่ได้ชีสมาแล้วค่ะหนึ่งต่อไปนะใส่ ว่านหางจระเข้นี่นะว่านหางจระเข้หนึ่งแผงนะคะ Papapha ไปหั่นมาแล้วค่ะใส่เข้าไปหมดเลยนี่ หั่นไปแล้ว อุ้ยกลิ่นอะ <laughs> กลิ่นก็ได้อยู่ แล้วก็น้ำมันนะคะน้ำมันหนึ่งช้อนเหรอหนึ่งช้อนค่ะน้ำมันหนึ่งช้อนวาย มันมากค่ะแม่จ๋าจังหวะนี้ มันสุดๆไปเลยต่อไปนะคะ เบกกิ้งโซดาน้องไม่ได้บอกว่าใส่เท่าไหร่เดี๋ยว Papapha โรยๆเข้าไปแล้วกันเนาะโรยๆโรยๆโอเค โอเคโอเคโอเค ต่อไปนะคะใส่พริกป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ จะหาช้อนชาก่อนนะนี่หนึ่งช้อนชาอู้วันนี้มีพริกมีทุกอย่างที่ทุกคนอยากเห็นนะ Papapha ว่าโอ้ขึ้นจมูก ขึ้นจมูกก็มาจ้ะแม่จ๋าเราลองคนเขาให้เข้ากันก่อน อุ้ยพริกหอมอ่ะ หอมพริกเกาหลีมากอ่ะน้ำลายไหลเลยอ่ะ เหมือนไอเนี่ยมาม่าเผ็ดเกาหลีอ่ะ มันมีความเป็นแบบกลิ่นแบบนั้นนะแล้วใครว่าไม่เผ็ดพี่ว่า มันก็คงจะนัวอยู่เพราะมันชีสมันมีความเป็นนมนมไง อันนี้ก็จะมีความเป็นลื่นๆใช่ไหมโอเคอยู่ เบกกิ้งโซดา มา ได้แล้วทุกคนเฮ้ยมันเหมือนอะไรรู้ไหมกิมจิเหมือนกิมจิเลยเพราะมันมีความเป็นซากแบบเป็นพริกๆแล้วก็คุกๆแบบนี้เหมือนกิมจิไม่มีผิดทุกคน เลิศ มาเดี๋ยวเราจะมาใส่กาวกันนะคะ Papapha ใส่หมดขวดเลยแล้วกันนะบีบ โอเคทุกคนกิมจิของเราก็เข้ากันแล้วนะคะ ขำๆอ่ะ มาเดี๋ยวเราจะมาใส่สีเหลืองลงไปคือมันเหลืองแล้วล่ะไม่ต้องการสีส้มหรือสีเหลืองใดๆอีก เลิศอ่ะ นี่คนเข้าไปมันก็จะยิ่งเหลืองไปใหญ่ แต่จะบอกว่าลื่นมากค่ะแม่ลื่นสุดๆไปเลยวันนี้เป็นอะไรที่ลื่นมากเดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำยาทำสลามลงไปสักช้อนหนึ่ง นะคะเพราะว่ามันมีเบกกิ้งโซดาทุกคน ว้าวดีอ่ะโอ้เลิศ ดูนะทุกคนหนึบๆเลยนะคะ ไม่กล้าเอามือจับอีกแล้ว <laughs> ยำสลามแต่ละอัน เจ๊ไม่จับกิมจินี้เด็ดขาดเป็นสลามเลยทุกคนคือใส่นิดเดียวเป็นเลยเพราะมีเบกกิ้งโซดาช่วยไง ว้าว หนึบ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  หนึบจริงอ่ะอู้ พริกเผ็ดเผ็ดพริกพริกพริกเผ็ด <laughs> เดี๋ยวนวดให้เป็นค่ะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะแบบหนึบหนึบเนาะจับตัวเป็นก้อนหนึบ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 เลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ โอ้ ใส่ลงไปอีกนิดหน่อยนะคะได้ความหนึบนั้นมาค่ะ นี่ทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ากันเนาะ ตรงเนี้ยคือมันไม่เข้าอ่ะมองดูอย่างนี้เหมือนหัวหอมใหญ่เลย หัวหอมใหญ่ก็มาเจ๊พา ดูเหมือนหัวหอมใหญ่เลย อ๋อ มันเป็นเนื้อแบบ เนื้อเบกกิ้งโซดาทุกคนวาย เนื้อเบกกิ้งโซดา วาย สุดยอดเลยอ่ะเละเละปึ้งปึ้งปังปัง ปึ้งปึ้งปังปัง โอ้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  ดูดิทุกคนเละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะ <laughs> เละอีกแล้วพี่พามีครั้งไหนไหมอะที่ไม่เละอะเละทุกครั้งชีสมันก็ไม่แตกตัวแล้วมันก็จะมีกลิ่นชีสที่เหม็นนมใช่ไหมแล้วมันก็มี แบบว่านหางจระเข้อะไรอย่างเงี้ย หนึบหนึบอะใช้ได้อยู่นี่นี่ปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บเลย เยี่ยม โอ้สุดยอดเลยหนึบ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 เลย ว้าว อุ้ย เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่แชร์กันเข้ามานะขอแปลกๆแบบนี้อีกนะคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นก้อนนะสำเร็จอยู่ค่ะแต่ว่าเละนะเละตามระเบียบพักนะคะถ้าคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ